พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
นกต่ออะ คู่คนเขาบอกว่านกต่อคู่คน เอาไปต่อป่าเวลาเจ้าของเอาขึ้นต้นไม้แล้ว พอไม่เห็นเจ้าของ มันจะไม่ขัน แต่ไอ้นี่
เห็นเจ้าของแล้วไม่ขัน
ไม่ขัน
สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ
ดูลิงหลอกเจ้า
ไอ้ลิงหลอกเจ้าเดี๋ยวหนูพาไปดู
ดูดิไม่น่า
พี่อ้วนตั้งชื่อว่าลิงหลอกเจ้า
ดู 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 ดูไม่เอาเดี๋ยวผมเดินออกมาก่อนดูนะ มันจะเรียก
เรียกแล้ว นั่นไง อ่ะพี่อ้วนเดินกลับเข้าไป
เอาเร็วคุณเร็ว เร็วเร็ว เรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจเหรอ
ผมไปใกล้ไม่เอาเร็ว เร็ว เชิงเยอะ
ไม่เอา
เนี่ยแต่พอเดินออกมา
แอบมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อันนี้ <laughs> ลูกใครคะตัวนี้
ลูกพี่โอ่ง
ลูกพี่โอ่ง
รุ่นน้องอันนี้รุ่นหลังอีกนะครับ
รุ่นหลังอีก
รุ่นหลัง
คือถ้ามันมีปัญหามากหนูก็จะเดี๋ยวเอาออกมาแขวนนอกบ้านทีละตัวละตัวนะคะ แต่ต้องใช้เวลา และราคาก็น่าจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ
ลูกพี่โอ่งยังไงก็สตาร์ทที่ 2,500 อยู่แล้ว
จ้ะ เจ้าลิงหลอกเจ้า แม่ดูตั้งชื่อ
ใช่ได้ด้วย เร็ว
อ่ะพี่อ้วนเดินกลับเข้าไป
มันก็เดินออกไปแล้วมันก็โดนหนี ร้ายตัวนี้ร้าย
เดี๋ยวให้พี่อ้วนเดินกลับเข้าไปนะทุกคน
เร็ว เร็ว
หันหลังหนี
เร็ว
หันหลังหน
เชิงเชิงเชิงไปทั่วเชิงไปพอเราเดินหนีปั๊บ
ี
เดี๋ยวเอาเลย
พอหายว่ะ เลี้ยง พอหายแล้วนะ เลี้ยง พ่อไปไหนวะ
เร็ว
มองมองเชิง ถ้าเป็นไก่เขาก็เรียกไก่เชิงเนาะพี่อ้วนเนาะ อย่างเงี้ยไก่เชิง
ใจเสีย
โอ้ บ้านเรามีข้าวฟ่างตั้งช่อหนึ่งแน่ บ้านเรามีข้าวฟ่างตั้งช่อหนึ่งแน่ทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ มาแนะนำชื่ออะไรนะ <laughs> สรุปชื่อจริง ๆ ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ แต่พี่อ้วนเรียกว่าเจ้าลิงหลอกเจ้านะคะ เพราะว่าเนี่ยมันทำอย่างนี้ไง พี่อ้วนเข้าหาไปเล่นด้วยไม่เอา แล้วพอพี่อ้วนเดินออกแล้วก็เอา ดูมองดูมอง
ไม่ได้แล้วไปแล้วนะ
พ่อไปแล้วนะ
ไปแล้ว
พ่อไปแล้วพ่อไม่เล่นด้วย เรียกแล้ว พอพ่อเดินไปเรียกเลย
พอเดินจะเรียกพอเข้าใกล้แล้วไม่เอา
นู่นพ่อไปตั้งหลักอยู่นู่นนู่น
แล้วบ๊ายบาย
เลิกลักเลิกลัก มองมอง
เขามีแต่นกอ่ะ นกต่ออะ
อืม
คูคนเขาบอกว่านกต่อคูคน
อืม
เอาไปต่อป่าเวลาเจ้าของเอาขึ้นต้นไม้แล้ว พอไม่เห็นเจ้าของ
อืม
จะไม่ขัน
อืม
แต่ไอ้นี่
เห็นเจ้าของแล้วไม่ขัน
<laughs> อ่ะฝากไว้ให้คิดแค่นี้แหละ
โอเค ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ วันนี้มาแนะนำนกตัวใหม่นะคะ ของพี่อ้วนนะคะ
เด็กน้อยนี่เด็กน้อย
เด็กน้อยอายุเพิ่ง5-6 เดือนเองนะคะ ชื่อเจ้าลิงหลอกเจ้าอ่ะเผลอๆก็เรียกชื่อนี้แหละทุกคน ก็มีหน้า
ชื่อไอ้หลอกลวง
อ๋อไอ้หลอกลวงเหรอ อ๋อไอ้หลอกลวง โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน